หูจะมีเขียวมีอะไรครับแล้วแต่ท่านชอบนะสีแดงสีม่วงนะสีแดงก็คือพระอาทิตย์ผู้ใหญ่อย่ายากดีมีจนก็บอกแดงไว้ก่อนนะผู้ใหญ่สีแดงสีม่วงก็มีบารมีมีอำนาจคือสีพระเสาร์นะครับ เลือกเลยนะชอบเลยครับมีเจ้าที่ไป
ตั้งแต่
ครับก็เลือกได้เลยครับแล้วตัดนี้นะ ไปเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ใส่ตู้ วันที่สามจับรางวัลสร้อยคอทองคำนะเขียนได้เลยนะครับ
ตั้งบนโต๊ะนู้นก็ได้หนู ตั้งบนโต๊ะนู้นตั้งบนโต๊ะแดง
ซองอ่างเปาผู้ใดอยากได้ข้างในจะเป็นมังกรคู่มังกรเกี้ยวมีแผ่นยันมีหมายเลขซองละหนึ่งร้อยบาทไปเอาวิธีมาหลายวิธีซองละหนึ่งร้อยบาทผู้ใด
ตั้งบนโต๊ะนู้น เออเขามองเห็นอยู่ตั้งบน
อยากได้ยกมือแล้วก็หลวงพ่อทวด พิมพ์พระรอดด้านหลังลายเซ็นสมเด็จธงชัย ครับด้วยมวลสารพิเศษพิมพ์จากยายักษ์จากตำบลลำพญาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาแล้วก็มวลสารของหญิงเอาเจ็ดองค์ละสองร้อยบาทนะใครอยากได้ ใครอยากเอาไปที่ระลึกก็เดี๋ยวบอกเจ้าที่เลยนะครับเอ่อ เดี๋ยวครับใจเย็นครับ ครับใจเย็นครับครับสติ๊กเกอร์ขอสติ๊กเกอร์ตัวอย่างเลย สติ๊กเกอร์ครับถ้า present จริงถ่ายรูปจริงแล้วสว่างแค่ขาวนะจะมีสติ๊กเกอร์ให้ ไม่มีแล้วนะ
นี่เป็นบรรยากาศนะ
อ่ะขอเช็คอินเดี๋ยวไปรับทางนู้นเลยครับ
ที่เขาเขียนยัน
อ่า เอาครับเชิญครับเชิญนะ ครับเดี๋ยวอาจารย์จะลงยาวหลังมือตั้งใจนะครับ ตั้งใจครับเข้ามาเลยรองเท้าไม่ต้องถอด อนุญาตในเวลาอนุญาตครับเดี๋ยวให้หลวงพ่อบูชาพ่อแก่ก่อน ครับก็ตามลงยาหลังมือครับก็ถือว่าเป็นตำราโบราณนะครับแล้วก็อย่างนี้มันจะรวมทุกอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยมหานิยมมหาเมตตาครับนะตัดตลอดนะนะคงกระพันนะอกแตกนะละลายคลั่งจักในนี้หมดนะอาจารย์แกก็รวมอยู่ในอยู่ รวมในจานนี้หมดเลยว่าแป้งนี่ที่พิเศษก็มีแป้งผมว่าสนาจิตานจริงเพราะอาจารย์สายวิชามันแก้ว คนไม่มีวาสนาก็จะเป็นคนที่มีวาสนา
ก็ในขณะที่ลงยัน โยมก็ไม่ต้องหลับตา ดูเอา ว่าแปลเขียนยัน แล้วก็นึกอธิษฐานเอา เวลาเขียนยันพ่อแปลจะถามว่าอาชีพอะไรก็ตอบ เวลาเจิมหน้าผาก ก็บอกให้กลืนน้ำลายสามอึกนะ เจิมลงยันหลังมือเจิมหน้าผากเจิมกระเป๋าตังค์เจิมโทรศัพท์ ถ้าเจอใบโฉนดก็เอา ตอนนี้อย่างว่า เขาบอกใบโฉนดใบโฉนดก็ต้องไป ไหว้เทวดาแต่ละที่แต่ละที่ แล้วเอาใบโฉนดไปไว้ใต้ฐานพระเงินพระทอง เดี๋ยวนี้มันถ่ายเลย ถ่ายลงในโทรศัพท์แล้วไม่เจอในโทรศัพท์ เออเอาว่ากันไป
ครับก็ เริ่มลง อ่ะเริ่มลงยันนะครับ อ่ะท่านที่คล้องกำไร คล้องกำไรเสร็จแล้วก็เอามือมาแตะที่พญาเต่ามังกร หลวงพ่อเริ่มลงยันเราก็ลืมตามองยันลืมตามองยันนึกอธิษฐานไป ถ้าจะถามอาชีพของเรา เราก็บอกอาชีพ ออกเสียงให้หลวงพ่อท่านได้ยิน บอกได้ทุกอาชีพนะ บอกได้ทุกอาชีพ เพราะหลวงพ่อท่านเป็นพระเป็นเจ้าหน้าที่ ด่าขออภัยบางคนก็อาจจะ ใส่เทาอะไรอย่างนี้เป็นต้น จะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจพ่อค้าแม่ค้าทำเรื่องสวนไร่นาบ่อกุ้งบ่อปลา นะเป็นนาย